สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบเซอร์เบียนัดที่ 7 ศึก VNL 2023 ห้ามพลาดวันที่ 17 มิถุนายน 2566 เวลา 7 นาฬิกาถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ดวลทีมชาติเซอร์เบียในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 สัปดาห์ที่ 2 นัดที่ 7 ถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง รายการวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 สัปดาห์ที่ 2 ที่กรุงบราซิเลีย ประเทศบราซิล ระหว่างวันที่ 13-18 มิถุนายน 66 เกมที่ 6 ประจำเสาร์ที่ 17 มิถุนายน 66 ระหว่างทีมชาติไทยทีมอันดับ 15 ของโลกพบกับทีมชาติเซอร์เบียทีมอันดับ 5 ของโลก ซึ่งจะลงทำการแข่งขันวันนี้เวลาเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทย เช็คช่องทางชมสดได้ที่นี่ โดยถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ระหว่างไทยพบเซอร์เบีย ลงทำการแข่งขันวันนี้เวลา 7 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ก่อนพบกันคู่นี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย แข่ง 6 นัด ชนะ 2 แพ้ 4 คือ แพ้อิตาลี 2-3 เซต 26 24 17 25 29 27 28 30 11 15 ชนะแคนาดา 3-0 เซต 25 17 26 24 25 21 แพ้โปแลนด์ 0-3 เซต 20 25 16 25 15 25 ชนะเกาหลีใต้ 3-0 เซต 25 17 28 26 25 21 แพ้เยอรมนี 1-3 เซต 20 25 13 25 25 19 23 25 และล่าสุดแพ้สหรัฐอเมริกา 0-3 เซต 21 25 18 25 และ 16 23 มี 7 คะแนนรั้งอันดับ 10 ของตาราง สถิติพบกันไทยเซอร์เบีย 7 ตุลาคม 2022 เซอร์เบียชนะไทย 3-0 เซต ชิงแชมป์โลก 2 มิถุนายน 2022 ไทยชนะเซอร์เบีย 3-2 เซต เนชั่นลีก 1 มิถุนายน 2021 เซอร์เบียชนะไทย 3-0 เซต เนชั่นลีก 2 สิงหาคม 2019 เซอร์เบียชนะไทย 3-0 เซต คัดเลือกโอลิมปิก 11 มิถุนายน 2019 เซอร์เบียแพ้ไทย 0-3 เซต เนชั่นลีก อย่างไรก็ตามแฟนๆวอลเลย์บอลสามารถชมสดหรือรับชมถ่ายทอดสด ส่งกำลังใจเชียร์นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ผ่านทางทีวีช่อง 7 HD หมายเลข 35 หรือเว็บไซต์และแอปพลิเคชันบักกะบูทีวี ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ